นี่ มะนาว มีใครที่ไหนเขาใช้ชีวิตอย่างแกบ้างเนี่ย สามีหาเงินมาได้แค่ไหน แกก็ใช้เงินมากแค่นั้น รู้จักประหยัดเงินบ้างนะ อ่ะ แม่ให้
ขอบคุณมากเลยนะคะแม่
แล้วถ้าเกิดเงินไม่พอใช้อ่ะ ก็มาเอาที่แม่นะ
ค่ะแม่
ที่บ้านของผมไม่เคยมีปัญหาเรื่องระหว่างแม่สามีกับลูกสะใภ้
นี่ฟีฟ่าทุกครั้งที่แม่ของคุณเข้ามาทำความสะอาดจัดของในห้องของเราข้าวของของฉันก็จะหายตลอดเลยฉันมีสร้อยแค่เส้นเดียวและที่สำคัญสร้อยเส้นนั้นคุณเคยให้ฉันเป็นของขวัญในวันครบรอบงานแต่งงานของเราและตอนนี้ฉันก็หามันไม่เจอแล้วด้วย
เดี๋ยวผมช่วยคุณหาเองมันไม่หายไปไหนหรอกครับ อยู่นี่ไงล่ะครับคุณอาจใจร้อนไปได้ นี่ครับ
ต่อไปอ่ะคุณก็ไม่ต้องให้แม่ของคุณเข้ามาทำความสะอาดในห้องนี้อีกแล้วนะ
ครับ เออรู้แล้วนะบ่นอยู่นั่นแหละ
ฟีฟ่า นี่เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เราสองคนทะเลาะกันอีกแล้วใช่ไหม
ก็มะนาวนะสิครับแม่ เขาบอกว่าแม่ทำงานอยู่คนเดียวเขากลัวว่าแม่จะเหนื่อย แถมยังบ่นผมอีกนะว่าผมเนี่ยไม่ทำอะไรเลยสักอย่างอ่ะ
ก็มะนาวน่ะ เขาเห็นใจคนอื่นมากกว่าแกเยอะเลย
เออ แม่ครับ งั้นต่อไปเนี่ยห้องของพวกเราแม่ไม่ต้องไปทำความสะอาดแล้วนะครับเดี๋ยวผมทำความสะอาดเองมะนาวจะได้เลิกบ่นผมสักที
จ้า ได้เลย
โถ่เอ้ย ผมนี่เชื่อจริงๆเลย
ทำไมเหรอคะ
ก็แม่ของผมนะสิครับเขาบอกว่าทุกวันเนี่ยคุณทำงานบ้านเหนื่อยมากเลยไหนยังจะต้องช่วยผมซักเสื้อผ้ารีดเสื้อผ้าเตรียมชุดทำงานต่างๆไหนคุณยังจะต้องดูแลลูกอีกเขายังบ่นผมอีกนะ ว่าผมเนี่ยไม่ยอมทำอะไรเลยแกยังบอกอีกนะ ว่าห้องในบ้านของเราทุกห้องเนี่ยต่อไปให้ผมเป็นคนรับผิดชอบดูแลทำความสะอาดเองทุกอย่างเลยอ่ะ
แม่คุณก็พูดถูกแล้วนี่คะ งานบ้านทั้งหมด คุณก็สมควรที่จะช่วยทำบ้าง นี่ค่ะ เอาไปพับต่อด้วยนะคะ นี่ก็ใกล้จะถึงปีใหม่แล้ว นี่เป็นของบำรุงที่ฉันซื้อไปให้พ่อกับแม่ของฉัน ส่วนนี่เป็นเสื้อผ้าใหม่ๆของคุณ และนี่ก็เป็นของเล่นของลูกเรา ส่วนของที่เหลือก็เป็นข้าวของเครื่องใช้ที่เอาไว้ใช้ในบ้านนะ แต่เอ๊ะ ยังขาดอะไรไปอีกนะ ขาดอะไร ขาดอะไรนะ เอ๊ะ ขาดอะไรไป
แม่ครับ แม่ลองดูลูกสะใภ้ของแม่สิ
เขาทำไมเหรอ
ก็ เขาอะลำเอียงมากเลย ไปเดินห้างกลับมาซื้อเสื้อผ้าให้ผมแต่ละตัวเนี่ยราคาแค่ไม่กี่ร้อยแต่ซื้อสร้อยคอมาให้แม่เนี่ยราคาตั้งหลายหมื่นเลยนะครับ แถมยังไม่พอยังสั่งให้ผมเป็นคนไปเอามาอีก แม่ลองดูลูกชายของแม่คนนี้สิ ในสายตาของเขาเนี่ยเขายังเห็นผมเป็นสามีของเขาอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้
ฟีฟ่า ฟีฟ่าไปบอกมะนาวนะ ว่าอย่าใช้เงินฟุ่มเฟือยนัก แม่เองอ่ะก็ไม่ได้มีความจำเป็นหรือต้องการใช้ของอะไร แกลองดูมะนาวเขาสิ สร้อยคอที่เขาใส่อยู่น่ะ ใส่มาตั้งหลายปีแล้วนะ ไม่ยอมเปลี่ยนสักทีหนึ่ง แม่ว่านะ แกน่ะต้องซื้อสร้อยเส้นใหม่ให้เขาใส่แล้วนะ
ครับครับครับเดี๋ยวผมจะเป็นคนไปซื้อให้เขาเองนะครับ
นี่คืออะไรเหรอคะ
แม่ของผมท่านบอกว่าให้เอามาให้คุณนะครับ ท่านบอกว่าวันนี้คุณไปเดินห้างมาทั้งวันแล้วทำไมไม่ยอมซื้ออะไรให้กับตัวเองบ้าง แถมยังไม่พอยังบังคับให้ผมเนี่ยพาคุณไปซื้อสร้อยเส้นใหม่ให้ได้ด้วย <sighs> แม่ของผมอ่ะเขาก็คิดถึงคุณแค่คนเดียวแหละครับนี่ผมสับสนไปหมดแล้วเนี่ยตกลงใครเป็นลูกแท้ๆกันแน่
ตายแล้ว นี่ฉันลืมซื้อของฝากให้แม่เขาได้ไงเนี่ย มันเป็นความผิดของฉันเองที่ผ่านมาไม่ว่าเรื่องอะไร แม่เขาก็จะนึกถึงฉันเป็นอันดับแรก ฟีฟ้าคะ ต่อไปเราต้องรักและกตัญญูกับแม่เขาให้มากๆนะคะ
เออแล้วเงินนี้ล่ะครับ
นี่คุณยังต้องถามอีกเหรอ คุณรีบเอาไปคืนแม่เขาสิ ฉันว่าฉันจะออกไปซื้อของให้แม่เขาหน่อยนะ
บางครั้งถ้าเราหวนกลับมาคิด ผู้หญิงสองคนที่เรารักมากที่สุดในชีวิตมีความสุข ถึงแม้ว่าตัวเราเองอาจจะต้องเหนื่อยบ้างแต่ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่ แม่ครับ แล้วเงินของผมล่ะครับ
เรื่องเนี้ย
เรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องของผู้หญิง
มันเป็นเรื่องของผู้หญิง ผู้ชายไม่เกี่ยว
ผู้ชายไม่เกี่ยว
เออ ฟีฟ่า รีบไปทำกับข้าวได้แล้วนะ แม่กับมะนาวน่ะ หิวแล้ว
ครับผมเข้าใจแล้วครับแม่
ไปค่ะ เดี๋ยวฉันช่วยคุณทำกับข้าวเองนะคะ
ครับ